อ่ะเข้าเว็บไซต์นี้ครับ k a h o o t dot i t ครับ kahoot dot it เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนนะครับ เล่นเกมเล่นเกม ใส่รหัสเหมือนเดิมนะครับใส่รหัสกับใส่ชื่อ มาแล้วนะครับหนึ่งคน หมดไปอยู่ที่สามแล้วหมดไปอยู่ที่สามแล้ว ต่อไปครับข้อต่อไปยังมีโอกาสแก้ตัวอีกสามข้อ มีตอบผิดด้วยนะครับ ให้น้องเนี่ย มันสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับ วิชาที่น้องเขาอ่อนนะครับช่วยน้องให้ดีขึ้นโดยใช้สอนโดยใช้สื่อการสอนที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันว่าเราจะใช้คำถามอะไรบ้างนะครับ อ่ามาดูนี้ก่อน
คำนี้มีพยัญชนะอยู่สามตัว คือ ก ร ง เราอ่านว่า กรง แต่ถ้าเอากอไก่ออก ก็จะอ่านว่า รง ไม่มีเสียงกอไก่
การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษานะครับที่เรากำลังจะทำ
โครงงานพัฒนาโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาโครงงานแต่ละประเภทจะเป็นยังไง
ดู ดูนะครับสื่อเพื่อการศึกษา
โครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา เป็นโครงงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการผลิตสื่อเพื่อการศึกษา ใช้ประกอบการสอนวิชาต่างๆ จุดสำคัญอยู่ที่เนื้อหาที่น่าสนใจและความสวยงาม เช่นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
Irregular verb กริยาสามช่อง คลิกที่รูปลำโพงเพื่อฟังเสียงได้เลยครับ
Arise, arose, arisen.
Beat, beat, beaten.
อีเล่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นปุ่มให้เรากดนะครับ แต่ของเราจะทำเป็นแบบ สื่อการศึกษานะครับ สมมติสมมติผู้จัดทำนะก็จะมีชื่อผู้จัดทำ แล้วก็มีผู้กำกับนะครับมีพื้นหลังสวยงามอะไรเงี้ยน่าดูน่าเล่นนะครับ เริ่มเล่นเกมเนี่ยก็จะมีการลงชื่อ แต่ของเราจะไม่ทำตรงนี้นะครับไม่ต้องลงชื่อ ของเราจะเป็นชุดฝึกนะครับ ทำยังไง อ้าวทุกคนดูทางขวามือนะครับดูที่ขวามือ จะมีคำว่า อยู่เห็นไหม อ่าคลิกลงไปใครที่ยังไม่ได้คลิกก็คลิกลงไปนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นตัว T เห็นไหมครับ อ่าตัว T ก็คือโปรแกรมมาแล้วที่ถ้าเป็นตัว T มันจะเป็นการพิมพ์ข้อความใช่ไหม แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า sample picture เห็นไหมครับกดลงไป อ่าถ้าในโฟลเดอร์นั้นมีภาพนะครับภาพมันจะขึ้นมาข้างล่าง ใช่ไหม อ่าทีนี้วิธีการใส่ภาพนะครับก็ง่ายๆอยากได้ภาพไหนกดค้างไว้ครับกดค้างไว้แล้วดึงมาที่หน้าจอของเรา ตรงที่เขียนว่ายินดีต้อนรับนะไปใช่ไหม ทีนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกรูปภาพเราต้องเลือกเป็นแบบไหนครับ อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง อ่าอันที่สองนะครับ แล้วเราจะย่อขยายได้นะครับ
เรียนไม่เก่งคณิตเอง นั่งดีๆนั่งดีๆคนสัมภาษณ์ น้องคุณภาษาไทยดิไม่เอาภาษาไทยดิ คำถามแรก น้อง
ปล่อยแล้วปล่อย เออไม่ได้เกี่ยวภาษาอังกฤษเลยนะเว้ย
ก็เราภาษาอังกฤษไง ชอบเรียนสไตล์ไหน ก็ชอบเรียน ถามอะไรคนถาม
อยากเรียนได้ไงเข้าใจไหมถ้าเกิดไปต่างประเทศมันพูดไม่ได้ ในอนาคตไงเข้าใจปะ
แล้วชอบไหมชอบภาษาไทย ชอบภาษาไทยนะ แต่ว่าเรียนไม่เก่ง เออพื้นฐานคืออะไร
ถามไปแล้วมันบอกไม่รู้
เราได้คำถามอะไรบ้างครับภาษาไทย ภาษาไทยไหนบอกครูนี้สักข้อหนึ่งข้างแล้ว ถามอะไรน้องบ้าง
น้องฟังเรื่องไหม
มีอะไรอีกครับ
ถามว่าสะกดได้ไหมท่องได้ไหมน้องบอกไม่ได้
เอาขอตัวแทนหน่อยครับคณิตศาสตร์ไป เอาภาษาไทยถามอะไรน้องครับ อ่าโอเคไปกินข้าว